กับทีมเพื่อนชวนเพื่อนรำสามบทเพลงเลยจ้าขอเสียงปรบมือให้กับ ทีมสักหนึ่งครั้งจ้า นักท่องเที่ยวนะครับจากอัญมณีทัวร์เสือตกนั่งได้เลยนะครับ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้เลย นี่คือบรรยากาศเดินดินกินโตกที่กาดวิถีชุมชนคูบัว บ้านแถวจากยกกระบัตรจ้า อายุไม่เกินสิบแปดนะครับชุดนี้ เอาเด็กรถมาเลยครับมานะ น้ำจิตน้ำใจของพ่อค้าแม่ขาย ในกาดวิถีชุมชนคูบัวอ่ะ อ่ะขอบคุณทุกซุ้มทุกร้านนะครับ ผ่านมาแวะได้เลย
พวงคาวันทาปโนดน้อมถวายพระพรแม่เมืองยิ่งสยามลือนามพระเกียรติขจรไกลเขตแคว้นแดนใดยอโยกสรรเสริญบาดนี้จะขออัญเชิญเทพเทวาช่วยเทินหาสาคุ้มคอ มวลเล่าประชาทางพอง ขอนบน้อมล้นเกศเกศา ย่อมือพนมวันทามีพระชันนาสาสมพลานามัย เราพระสงฆ์นิกรเถิดไทยขอพระองค์ทรงได้พระชันนาสายังยืน ผู้ฉลองเสียงกองทั่วพื้นเราประสาสมเสริญทั่วแดนธานี ยกยอถ้วยองค์พระพันปีสุขเกษมเป็นปียามีโลคา ผู้ทรงสืบสานนำมาศิลปาชีพนั้นนารุ่งเรืองรุ่งเจริญเทวาพระไม่ทรงเสริญนำโครงการริเริ่มให้ประชาราษฎรสุขเย็นบ่มีทุกคนขอถวายพระพรล้นเกล้านั้นเนืองพระปิชาพระองค์ลือเรื่องชาวอุบลเบิดเมืองขอถวายพรชัย
ทนไม่ไหวสิท่าด้านล่าง อ่ะฟรีสไตล์เลยจ้า
สุขสวัสดิ์เพลินพิษชื่อสมัยเราประชาชาวไทยอยู่ใต้พระบารมีทั่วแหล่งลาอยู่ดีกินดีด้วยองค์พระพันปีแก้ไขพัฒนานำพาให้เกิดผลชาวไทยทุกคนปลื้มล้นพระเมตตาของประชาทั่วถิ่นมีอยู่มีกินด้วยพระองค์ทรงเสริม ริเริ่มต่อเติม ให้แก่ชาวไทยเรื่องลือไกลไปทั่วทุกแดน เขตแคว้นแดนใด ซึ่งด้วยในน้ำพระทัยเมตตา
แอดมินอยู่ไหนเอ่ยเก็บภาพหน่อยจะได้ลงเพจการ ขอเก็บภาพด้วยจ้าน้องนาง
มวลประชา ชาวไทยในถิ่นทั้งพ้อง สุขสรานเนืองนององค์พระพันปีเสด็จเยี่ยมทรงงาน ฝ่ายอีสานเหนือใต้ส่งไปเคียงคู่
เออนิดช่วยเก็บภาพแล้วลงลงในกลุ่มไลน์จะได้จิ๊กไปลง
เหนือเกล้าภูมิพลโปรดประทานงานสร้างให้มวลราษฎร ทุกข์ยากมากมองหากทางหนทองโครงการนานาส่งเสริมปวงเหล่าสาวภาษา สร้างงานไปถึงชั่วลูกชั่วหลานบ่ให้เกียรติขานพระปณิธานกาสัง น้ำพระทัยพระองค์ไหลหลังดังสายวารีชีวิตชาวไทย
มอบพิเศษสุดสุดพิเศษแก่คณะทัวร์อัญมณีนะครับจากกรุงเทพมหานครขอมีความสุขนะครับ ในการเที่ยวและเยี่ยมชมการในวันนี้
หินเสสวงห้องเป่าสรรเสริญพระองค์ทรงพระเจริญแม่หลวงปวงไทยในหนห้องโยกย่องก้าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วดาวนำกุมหักษาคือดอกหญ้าก็งามหาเรามวลเฮาแสนปราบปลื้มดีล้นมิ่งขวัญมาแต่บันในป่าพลันพระราชทานลงมาแก่ภาษาในดาวเงาแห่งเหลื่อมเมฆาบนทานส่องพระสุริ ย้วยถวยน้อมสากา ราเมฟ้าล้นกะม่อมจอมไทยน้อมถวายพรใจ สุขเกษ
เข้าตานางร้ายลิเกสิท่า
มสาร
<laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมบาสโลบจากยกกระบัตรเพื่อนชวนเพื่อนรำด้วยจ้า เอาอีกไหม อ่ะตอน